สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้เป็นคลิป แรนดอม นะคะสำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้หรือว่าสำหรับทุกคนที่พบคลิปนี้ หัวข้อคำถาม แรนดอม นะคะ ก็คือว่า เธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปนะคะ เธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะที่ เอ่อ on on off off นะคะ เลิกลากันไม่ขาดสักที หรือว่ามีปัญหากันบ่อยก็ไม่สามารถที่จะเลิกลากันได้นะคะ จนคุณก็เหนื่อยใจเขาก็เหนื่อยใจ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความรักที่เป็นอยู่แบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปทิศทางความสัมพันธ์แล้วก็บทสรุปนะคะ เธอไม่ยอมปล่อยหรือว่าฉันเองที่ไม่ยอมไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูตัวของเขาคนนั้นก่อนนะคะ เอ่อ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนายดวงกันเลยนะคะ อันดับแรกขอทราบความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณก่อนนะคะ สักครู่นะคะ สับไพ่ก่อน ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีกับคุณในตอนนี้ค่ะ ใบแรกนะคะ เป็น Emperor เลยเนาะ สี่เหรียญค่ะ แปดไม้เท้า เจ็ดถ้วย ขออนุญาตเอาไพ่วางไว้ข้างๆก่อนนะคะ เดทขึ้น โอ้โห ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ คิดหนัก คิดเยอะนะคะ ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้สักเท่าไหร่นะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ไม่แน่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันเลยก็ได้นะคะ มีปัญหากัน ในระหว่างที่ไม่ได้คุยกันเนี่ย ความรู้สึกของเขา คุณก็ยังแบบอยู่ในใจของเขาอะค่ะ เขายังไม่สามารถที่จะแบบเอาคุณออกจากความคิด เอาคุณออกจากหัวใจเขาได้ ดังนั้นมันเลยเศร้านะคะ คุณอาจจะทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ได้คุยกันในช่วงเวลานี้ ความรู้สึกของเขานะคะ หนักใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้ดี ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะกับ กับความรักครั้งนี้ เพราะว่าตัวของเขาเองค่อนข้างที่จะ ยอมหักไม่ยอมงอ ชอบที่จะอยู่นิ่งๆ ไม่ชอบที่จะ take action อะไรนะคะ ยอมเจ็บปวดนะคะ ตอนนี้เขากำลังเฝ้ามองดูสถานการณ์ครั้งนี้อยู่นะคะ ถามว่าเขาส่องคุณหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเออตัวของเขาเองนะคะ ก็ยังส่องคุณอยู่นะคะ ยังไม่แบบยังไม่สามารถที่จะแบบลืมคุณได้นะคะอ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะ โอเค อันนี้จะเป็นราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถ้วยขึ้นมาเนาะ วายมองเห็นในเรื่องของความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ เขาก็ยังรู้สึกรักคุณ แล้วก็ยังรู้สึกเป็นห่วงคุณ แต่เขายังไม่มีความกล้ามากพอนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้ ความรู้สึกต่างๆกับคุณก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แต่ตัวของเขาเองขอตั้งหลักก่อนนะคะ หรือว่าขอกลับไปอยู่ในจุดที่มันเงียบ เพื่อที่จะคิดว่า เอ่อ สถานการณ์ต่อไปเขาควรจะทำอย่างไรดีนะคะ หรือเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาขอ ขอหยุดเงียบๆนะคะ อาจจะเป็นการทบทวนนะคะ ทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ว่าตัวของเขาจะเอาอย่างไรดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขานะคะ ยอมปล่อยคุณไปไหมนะคะ ถ้าความรักครั้งนี้ มันจะต้องจบลงจริงๆแล้วตัวของเขานะคะ ยอมที่จะปล่อยคุณไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน หกดาบ เขาจะยอมปล่อยคุณไปไหมนะคะ เป็นคนที่ ถ้าสมมุติว่าคุณไปจริงๆอะค่ะ ตัวของเขาก็รอคอยนะคะ อาจจะไม่ยื้อนะคะ แต่ถ้าคุณไปเขาก็รอ <laughs> นะ คนนี้เนี่ย รอ รอจังหวะ รอโอกาส หรือไม่ก็อาจจะกลับมาง้อนะคะ ยอมปล่อยคุณไปไหม คิดว่า อาจจะหา อาจจะปล่อยคุณไปก่อนในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แล้วก็จะหาเวลาไปง้อนะคะ ไม่สามารถปล่อยคุณไปได้หรอก นี่เห็นไหม The Lover ขึ้นนะคะ เขาคนที่คุณถามถึงค่อนข้างที่จะมีความหลงไหลในตัวคุณ แล้วก็มีความรักให้คุณสักขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่คนนี้จะปล่อยให้คุณเดินจากชีวิตเขาไป เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เขาขอเอ่อตั้งหลักก่อนนะคะ กลับมาตั้งหลักก่อนว่าจะเอาอย่างไรดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เอ่อถ้าเขาเงียบไปคุณไม่ต้องแบบซีเรียสเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งตัวของเขาจะ take action ทีนี้สำหรับเปียกาเอ้ยโทษทีค่ะสำหรับ random นะคะ คลิปนี้จะเป็น random นะคะ สุ่มสำหรับทุกคนที่เอ่อมาพบคลิปนี้ เธอไม่ยอมปล่อยนะคะ เราจะไปดูความรู้สึกของเขากันว่าเขาคนนั้นเนี่ยยอมปล่อยคุณไปไหมนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะไปไปมามา on on off off นะคะเอ่อไม่สามารถเลิกกันขาดสักทีนะคะ เลิกกันมาหลายรอบแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบไปจากชีวิตกันได้ ทีนี้เราก็เปิดไพ่แล้วก็มองว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ปากแข็งแต่ใจอ่อนนะคะ รักแต่ไม่แสดงออก ถ้าถามว่าถ้าคุณจะไปจากชีวิตเขาอ่ะเขาจะยอมปล่อยคุณไปไหมตอนแรกอาจจะไม่ยื้อนะคะโอเคยูอยากไปคุณไปเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็จะไปรั้งคุณจะไปฉุดรั้งคุณนะคะ ให้คุณกลับมาอยู่ในโคจรความรักเหมือนเดิม จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะปล่อยให้คุณไปจากจากชีวิตเขาหรอกนะคะ The Lover ขึ้นเนาะเออคุณเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่เขาจะไม่ยอมปล่อย เพราะว่าเขามีความรู้สึกหลงไหลแล้วก็มีความรู้สึกรักคุณอยู่นั่นเองนะคะหนึ่งถ้วยดูสิหนึ่งถ้วยก็ออกมายืนยันนะคะ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตัวของเขาก็ยังมีความรักให้คุณแบบค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ หนักแน่นมั่นคง ไม่ว่าแบบจะมีอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาเขาไม่หวั่นไหวนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ไม่เคยพูดความคำว่ารักให้คุณได้ยิน การแสดงออกก็ทื่อๆ ไม่มีความหวานนะคะ จนคุณมีความรู้สึกว่าสรุปเอ่อรักคุณบ้างหรือเปล่า ถ้าในวันใดวันหนึ่งคุณต้องการจะเดินจากไปอ่ะ คนนี้พร้อมไหมนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่พร้อมหรอกค่ะ เขาอาจจะปล่อยให้คุณไป แต่สักพักก็ตามง้อคุณ เพราะเขารักคุณนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะมีความเอ่อมั่นคงนะคะ เรียกได้ว่ารักจริงพอสมควร เห็นไหม คุณอาจเป็นคู่กันนะ คุณรู้ตัวหรือเปล่า The Lover หนึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสามใบนี้คุณดูสิ ควายถามว่าเขายอมปล่อยคุณให้เดินออกจากชีวิตเขาไหมนะคะ The Lover หนึ่งถ้วยแล้วก็สองถ้วย ไม่ยอมปล่อยเด็ดขาดนะคะ ในช่วงเวลาที่มีปัญหากันเขาอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรมากนัก แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามแต่คุณตัดสินใจที่จะเดินออกจากชีวิตเขาไปจริงๆ คนคนนี้จะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปนะคะ เขาจะทำทุกทางเพื่อให้คุณอยู่ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห มีความ เอ่อ เขาเรียกว่ามีความรักให้คุณเต็มเปี่ยมพอสมควรเลยนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มีปัญหากันอยู่ในตอนนี้ใจเย็นๆ ทุกอย่างกำลังคลี่คลายนะคะ ดังนั้น energy ของเขามาเต็มนะคะ energy ของเขามาเต็มมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เอ่อเรามาดูข้อความในใจของเขานะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวขอดู เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกของคุณนะคะ ว่าตรงหรือเปล่านะคะ แต่ความรู้สึกของเขาก็คือในตอนเนี้ยถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้คุยกันน่ะ ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ไม่ได้ดิ้งดูดายนะคะ เขาก็จะพยายามหาหนทางกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อ กลับมาคืนดีกัน กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่นอนเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามามากมายขนาดไหน จะมีอุปสรรค ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นในเรื่องอะไรก็แล้วก็ตามแต่นะคะ เขาจะพยายามฟันฝ่าอุปสรรค ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย energy ตรงนี้บอกว่าสิ่งที่เขาแสดงอ่ะ มัน มันไม่ตรงกับความรู้สึก อาจจะเป็นคนปากแข็ง อาจจะเป็นคนฟอร์มจัดนะคะ เอ่อ รักนะแต่ไม่แสดงออก แต่ในทุกความในใจของเขาก็มีแค่คุณ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความรักที่มั่นคงให้คุณเสมอมานะคะ เพราะว่าข้างบนนะคะจะเป็นความรู้สึกของเขาคนนั้น ด้วยลักษณะนิสัยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เก่งเนาะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง หรือว่าเป็นคนฉลาด แล้วก็ เอ่อ แสดงออกความรักไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยอ่อนโยนนะคะ เวลามีปัญหาอะไรกัน เขาก็จะนิ่งๆ ทำเป็นไม่สนใจ แต่พออยู่คนเดียวแล้วค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งนะคะ เอ่อ ถ้าคุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกัน หรือว่ามีปัญหาอะไรกัน เขาอาจจะไม่ง้อนะคะ แต่พอเวลาผ่านไป คนนี้ทนไม่ได้ เขาจะ take action จะมาง้อคุณทันทีเลยนะคะ เรียกได้ว่าจะไม่ยอมปล่อยให้คุณนั้นแบบหายออกจากชีวิตเขาแน่นอน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เอ่อ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณเนาะ มาดูความในใจที่เขาอยากบอกคุณกันดีกว่าโอ้โห เขาบอกว่าคุณเป็นเหมือนแบบ เอ่อ เป็น เป็นเหมือนใครคนหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะแบบลืมได้อะค่ะ เออ คือขาดคุณเหมือนขาดใจเหมือนกันนะเนี่ย ความในใจของเขานะคะ คุณคือความรัก ต้องบอกว่าแบบนี้อะค่ะ ถ้าไม่มีคุณชีวิตของเขาก็ขาดสีสันนะคะ คุณ คุณเป็นความรักของเขา แล้วก็ไม่ว่าอุปสรรคมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เขาก็พร้อมที่จะแบบฟันฝ่าอุปสรรค พร้อมที่จะประคองนะคะ ให้ความรักครั้งนี้ เอ่อ ได้ไปต่อ อันนี้เป็นความในใจที่เขาอยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบ ต่อไปเราจะมาดูความรู้สึกของคุณนะคะ เออ เดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกของคุณกัน โอเคค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ มันไม่สามารถที่จะทำลายความสัมพันธ์ได้ และคนคนนี้นะคะ ก็พร้อมจะเข้า เอ่อ ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่แบบเขาอยากจะบอกคุณมากๆเลย ต่อไปเดี๋ยวครูอายขอดูความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาในตอนนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ใช้หกใบเหมือนเดิมนะคะ ใช้หกใบเหมือนเดิม ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาในตอนนี้ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ ลองฟังดูก่อน อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้กับหัวข้อ เอ่อ เขาไม่ยอมปล่อยหรือว่าคุณไม่ยอมไปนะคะ อันนี้มาถึงเรื่องของคุณกันบ้างแล้ว ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ คุณเครียดนะคะ คุณเครียด ใบแรกเลย คุณมีความรู้สึกคุณเครียดมากกับความรักครั้งนี้ เขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้คุณได้เห็นเลยนะคะ เห็นไหม แต่คุณก็ไม่ได้แบบอยากจะไปมีใครเนาะ คือคน คน ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ ไม่อยากจะมีใครใหม่ แล้วก็เบื่อหน่ายกับความรัก คุณเครียดเรื่องเขามากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า คนคนนี้ไม่ ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรักที่เขามีให้คุณ แล้วก็จะชอบมีคำพูดอะไรที่ทิ่มแทงใจคุณอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกว่าคุณว่างเปล่านะคะ หัวใจคุณว่างเปล่า หัวใจคุณนิ่งละ คุณมีความรู้สึกว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด แต่ก่อนยื้อ แต่ก่อนเหนื่อย คือคุณเหนื่อยในการที่จะยื้อความสัมพันธ์นี้ แล้วตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า ถ้าความรักมันเครียดแบบนี้ ยอมที่จะปล่อยไปดีกว่านะคะ เอ่อ เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณไม่สามารถไปควบคุมความรักให้เป็นไปตามที่ใจคุณต้องการได้ ณ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าปล่อยนะคะ ตอนนี้คุณเริ่มที่จะแบบปล่อย ปล่อยจริงๆนะคะ หลายคนเริ่มเงียบได้ แต่ก่อนอาจจะเงียบไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณเริ่มแบบจะเงียบได้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจะบายบายแล้วนะคะ คุณ คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เนี่ย ตอนนี้นะ ความรู้สึกของคุณน่ะ เอ่อ นิ่ง นิ่งมากๆ แล้วก็เริ่มปล่อยวาง เพราะว่า คุณอาจจะเครียดเรื่องงาน คุณอาจจะเครียดเรื่องอย่างอื่นนะคะ ที่มันแบบ เอ่อ จะต้องทำ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณทุ่มเทในเรื่องของความรักนะคะ คุณแบบให้เวลาในเรื่องของความรักเยอะมากแล้ว พอมาในตอนนี้ความรู้สึกของคุณ คุณท้อ ประมาณว่าต่อไปนี้คุณจะไม่ take action อะไรแล้ว ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณ เขาจะต้องกลับมาติดต่อ ถ้าเราสองคนเป็นคู่กัน นะคะ เบื้องบนจะต้องดลบันดาลให้ทั้งคู่ได้กลับมาดีกัน เบื้องบน คือคุณคิดแบบนี้เลยนะ คุณคิดแบบว่า เออ ถ้าเราเป็นคู่กันคุณเหนื่อยมากๆ คือคุณจะไม่ take action อะไรเลย ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขานะ คุณจะไม่ take action อะไรเลย นับจากนี้คุณเหนื่อยมากแล้ว แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่า ถ้าเราสองคนเป็นคู่กันจริงนะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนำพาให้ความรักดีขึ้น นำพาให้เขาได้แสดงออก หรือว่านำพาให้นับจากนี้ไป เอ่อ ทุกอย่างมันมันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณ คุณเริ่มที่จะแบบไม่ซีเรียสกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเริ่มปล่อยวางจริงๆละ จริงๆนะเนี่ย สำหรับความรู้สึกของคุณน่ะ คุณ คุณปล่อยแล้วคุณพร้อมที่จะแบบเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ อันนี้ไพ่ขึ้นมาว่าคุณเหนื่อย ถ้าเป็นความรักเครียดๆแบบนี้มันเหนื่อยนะคะ ตอนนี้คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ นอกจากจะมีเพื่อนที่ดี มีครอบครัวที่ดีแล้วนะคะ คุณยังสุขได้ด้วยตัวเอง คือไม่จำเป็นจะต้องเติมเต็ม ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาเติมเต็มนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไป concentrate หรือว่าจดจ่อกับเขา แต่ในช่วงเวลานี้คุณสามารถที่จะอยู่ อยู่มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วนะคะ ดังนั้นคุณไอมองว่าความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาอะค่ะ ตอนนี้ คุณให้อภัย คุณนิ่ง คุณปล่อยวาง คุณพยายามโฟกัสเรื่องอื่น แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ อ่า เห็นไหม คุณตัดสินใจแล้วแหละนะคะว่า เอ่อ อะไรที่มันหนักจะไม่ถือ คุณยอมถืออะไรที่มันเบาๆ ความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังให้โอกาสอยู่ ดังนั้นคุณก็รอคอยนะคะ รอคอยดูว่าเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ เพราะว่าตัวคุณก็ไม่ได้มีใครใหม่ คุณก็ยังรู้สึกกับเขานั่นแหละ เพียงแต่จะไม่ไปวุ่นวาย จะไม่ไปทักก่อนนะคะ จะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าความสัมพันธ์มันยังคลุมเครือ ถ้าความสัมพันธ์มันยังมีปัญหาแบบนี้แล้วตัวของคุณยอมไปจากเขาไหม เมื่อสักครู่นี้เราดูความรู้สึกของเขาคนนั้นแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ ยังไงเขาก็จะไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่นอนนะคะ อาจจะช้าหน่อยแต่เขาจะตามง้ออย่างแน่นอน เพราะว่าเขารักคุณค่อนข้างจะมาก แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคง ส่วนตัวคุณตอนนี้เริ่มปรงเริ่มวาง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วนับจากนี้ไป คุณอยากที่จะไป คุณจะไปจากชีวิตของเขาคนนั้นได้จริงหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะไปจากชีวิตเขาจริงๆไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขออีกหกใบนะคะ คุณ คุณอยากจะไปจากชีวิตเขาหรือเปล่านะคะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณอยากจะไปจากชีวิตเขาไหม ตาม ตาม เอ่อ หัวข้อ แรนดอม นี้เลยนะคะ เธอไม่ยอมปล่อยหรือว่าฉันเองนะคะ ที่ไม่ยอมไป เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณไม่ยอมไปใช่หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณไม่ยอมไปใช่ไหม <laughs> เพราะอะไร อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมเนาะ คุณไม่ยอมไปใช่ไหม ตอนนี้มีความรู้สึกว่าคุณคิด กำลังคิดอยู่นะคะ เอาเป็นว่าคุณก็รอแหละนะคะ รอให้เขา take action คิดว่ายังไม่ไปนะ ยังนั่งอยู่เลยเนี่ย ถ้าไปคง คง คงมีการเดินทางขึ้นมาแล้ว แต่คุณก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม แล้วก็มองโลกในแง่บวกมากขึ้นนะคะ คุณก็ยังไม่ยอมไปนะ เป็นเพราะว่าคุณก็ยังรู้สึกรักเขาแหละเนาะ แล้วก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครด้วย อ๋อ เดวิล ไปไม่ได้ค่ะ คุณก็หลงไหลเขาเช่นเดียวกันนะคะ เอาจริงๆแล้วอ่ะที่คุณเหนื่อย คุณแค่อยากพัก แต่คุณยังไม่ได้หมดรักเขานะคะ คุณก็ยังรักเขาอยู่ ดังนั้นคุณก็ คุณก็ไปไหนจากเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะ สองคนนี้มี มีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณสูงมากเลยนะคะ เอ่ มีความมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ มีความรู้สึกหลงไหลซึ่งกันและกันสูงมาก เขานะคะไม่ยอมไปคุณ เอ้ย โทษทีค่ะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ แล้วก็คุณก็ยังไม่สามารถที่จะเดินออกจากเขาได้นะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ เอ่อ ต่างฝ่ายต่างดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ ยากมากที่มันจะขาดสะบั้น ต้องพูดแบบนี้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณ คุณก็ไม่ยอมไปนะ <laughs> ไพ่ขึ้นเลย คุณก็ไม่ยอมไป คุณดูสถานการณ์นะคะ คุณดูสถานการณ์ เห็นไหม คุณให้โอกาสเขาจริงๆด้วย คุณดูสถานการณ์ คุณกำลังตัดสินใจว่าครั้งนี้นะ ในใจลึกๆตัวของคุณค่อนข้างที่จะมีเซนส์ คุณมีความรู้สึกว่ายังไม่ขาด และก็รอคอยให้เขามาง้อ รอคอยการติดต่อ รอคอยให้เขาปรับปรุงนะคะ อ่า คุณก็รออ่ะ คุณยังไม่ไปอ่ะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณ คุณก็ไม่ยอมไปจากเขาเหมือนกันนะคะ โอเค ปาฏิหาริย์ รอคอยปาฏิหาริย์เนาะ เออ ส่วนตัวคุณอ่ะ เหมือนมีเซนส์จริงๆด้วย เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคราวนี้ความสัมพันธ์มันยังไม่จบหรอก แต่คุณจะไม่เป็นฝ่าย take action แล้วนะคะ ตัวของเขาจะต้องเป็นฝ่าย take action บ้างนะคะ เออ คุณ คุณมีความรู้สึกแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็น Chariot หลายครั้งมีความคิดต้องการอยากจากไปนะ ตัวคุณอะหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบไปได้เนาะ เพราะว่ายังรู้สึกรักเขาอยู่นั่นเองเนาะ ความรักก็เป็นอะไรที่ เอ่อ พูดยากนะคะ อธิบายยาก แต่ตัวคุณก็รับรู้ได้ว่าเราทั้งคู่มันยังไม่จบ คือคุณเป็นคนมีเซนส์อย่างที่ครูไอบอก คุณจะมีเซนส์เลยว่าแบบเดี๋ยวคอยดูนะ เงียบไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องแบบ take action แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จบกันยาก ไม่แน่คุณและเขาอาจจะเป็น soulmate หรือว่า เอ่อ สามารถพัฒนากาพัฒนากลายไปเป็น twin flame หรือว่า เอ่อ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของกันและกันได้นะคะ คือก่อนที่คุณจะกลายไปเป็นคู่แท้เนี่ย คุณทั้งคู่จะต้องแบบมีปัญหา ระหองระแหง ความรักดี เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายหลายครั้งนะคะ กว่ามันที่จะ balance หรือว่าจะจุดสมดุล ดังนั้นก็คือแบบคู่ของคุณเนี่ยเลิกกันยากมากนะคะ เขาก็ไม่ยอมปล่อย คุณก็ไม่ยอมปละยอมไปนะคะ เอ่อ ซึ่งตรงกับหัวข้อนี้เลยว่าความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ยากที่จะเลิกลาในช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาขอดูความในใจที่คุณแบบอยากบอกเขาคนนั้นสักสองใบเนาะ เดี๋ยวขอดู The True Love Oracle นะคะ คุณอยากบอกอะไรกับเขานะคะ เดี๋ยวขอดูแบบ Deck True Love Oracle Card นะ คุณอยากบอกอะไร คุณอยากบอกอะไรกับเขานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีบทสรุปให้ด้วยนะคะ แต่ขอดูแบบสิ่งที่คุณอยากบอกกับเขาสักสองใบนะคะ โอเคค่ะ คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเนี่ย คุณดูสิ คุณ คุณมีความรู้สึกว่า เอ่อ บางครั้งเนี่ย เราก็ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าความรักอะค่ะ มัน มันพูดยากเนาะ เออ มันออกแบบไม่ได้อะค่ะ มันมีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ แต่จริงๆแล้วอะ เราสองคนเนี่ยจะรู้ดีนะคะว่าแบบ เอ่อ เรายังต้องการกันอยู่ไหมนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาก็คือว่าแบบไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นคุณก็ยังรอคอยเขาอะนะ <laughs> ประมาณนี้แหละ เออ เขา เขา คือคุณอาจจะดูเหมือนไม่สนใจเขา หรือว่าคุณอาจจะไม่รักเขา แต่คุณก็ยังรอเขาอะ อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากบอกอะนะ มันอธิบายยากอะค่ะ ความรักมันออกแบบไม่ได้ ความรักมันอธิบายไม่ได้ รู้แค่ว่ายังรออยู่อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ อีกหนึ่งใบ โอเคค่ะ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเขาอ่ะ ไม่ว่าจะครั้งไหนเนี่ย ตัวของคุณนะคะ จะมีเซนส์อยู่แล้ว แล้วคุณก็พร้อมนะคะ ที่จะแบบให้โอกาสเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาจะต้อง take action บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไร ขอดูห้าใบนะคะ อันนี้จะเป็นบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาคนนั้นนะคะ โอ้ย The Star ขึ้น โอเค ใบแรกก็คือเป็น เป็นไพ่นะคะ ที่บอกว่าคนสองคนนี้มารักกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แล้วก็การที่คุณมีปัญหากันน่ะ มันจะได้รับการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติ หรือว่าแบบ เอ่อ คุณและ คุณและเขามีความรักกันมากในปัจจุบันนี้มันเลยทำให้แบบเลิกกันค่อนข้างจะยากนะคะ มีจิตใจที่ตรงกัน แล้วก็แบบมีความรักที่มั่นคงต่อกันด้วยนะคะ บทสรุปก็กลับมารักกันดื่มด่ำเหมือนเดิมเห็นไหม คือมีความต้องการกันและกันสูงมาก คุณดูสินะ คุณดูนะ รู้สึกว่า Devil อ่ะ เดี๋ยวครูไอให้ดูนะ Devil ขึ้น มันเป็นไปได้ไงอ่ะ เนี่ย ไม่อยากจะพูดถึงในเรื่อง สิบแปด บวกก็ขอนิดหนึ่งละกันเนาะ คุณและเขาอะมีความแบบ เอ่อ มี มีอะไรที่ ที่เหมือนกันเยอะเนาะ ไม่ว่าจะ โดยเฉพาะในเรื่อง สิบแปด บวก คือค่อนข้างที่จะมีอะไรที่คลิกกันน่ะ เออ อันนี้พูดเลย เพราะว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นสำรับที่ดูหรือว่าบทสรุปอะ Devil ขึ้นนะคะ Devil มันหมายความว่าแบบเขาคลั่งไคล้คุณ เขาต้องการอยากที่จะสัมผัสคุณในทุกในทุกๆวัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันไม่ใช่ว่ากับใครก็ได้ อันนี้พูดตามไพ่นะ อ่ะ อันนี้ไว้ก็ต้องแบบขอพูดตามไพ่เลย ยากค่ะที่สองคนนี้จะแบบ เอ่อ เลิกลากันเนาะ หรือคุณอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ คนละประเทศหรือว่าคนละจังหวัดเลยก็ตามแต่เนี่ย ถึงไกลกันก็จริงอะแต่มันมีแรงดึงดูดอะค่ะทำให้แบบว่าจะต้องแบบ มีคุณอยู่ในชีวิตเขาเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็น passion ที่แบบหลงไหลกันเสมอนะคะมันยากมากที่จะที่จะเลิกลากันไปเนาะโอ้โห ดูอ่านสำรับนี้นะจริงๆเราก็มีความรู้สึกเขินเบาๆนะคะมีสิบแปดบวกก็มาด้วยนะคะต้องต้องพูดแล้วนะคะเพราะว่า Devil ขึ้นสองใบ แรงกล้ามากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกสามใบที่เหลือกันค่ะ อีกสามใบที่เหลือนะคะ The Star แล้วก็ Devil เป็นเป็นเป็นไพ่หลักนะคะ ค่อนข้างที่จะ ว้าว Judgment โอ้โหไพ่หลักเหมือนกันตื่นเต้นแทนนะคะคุณดูสิ คือเป็น major หลักหมดเลยเป็นไพ่หลักนะคะซึ่งไพ่หลักจะมี power มากๆหมายถึงว่ามี energy ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จริงหมายความว่า คุณและเขายังไงก็เป็นเนื้อคู่กันและสามารถพัฒนากลายไปเป็นคู่แท้หรือว่าเป็นคู่แบบคบกันได้ยาวนานได้นะคะเลิกไม่ขาด เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณก็ไม่ยอมไปยังไงก็เลิกยากมากๆเลยนะคะดังนั้นพยายามดีต่อกันเนาะ เอ่อพยายามทำบุญร่วมกันแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันคู่นี้สามารถพัฒนากลายไปเป็นคู่ที่อยู่กันยาวนานได้นะคะใครที่มีปัญหากันอันนี้พูดถึงในกรณีคนที่ทะเลาะกันไม่ได้คุยกันไม่ต้องห่วงไม่เกินหนึ่งเดือนนับจากนี้เร็วสุดไม่เกินสองสัปดาห์หรือจากที่คุณดูคลิปนี้ไปนับไม่เกินเจ็ดวันนะคะเขาคนนั้นจะ take action เขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาและจะแสดงความรักให้คุณได้เห็นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหร้อนแรงมาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสองใบสุดท้ายนะคะ โอ้ยตายแล้วดูสิไพ่ตกมาคุณดูคุณอายังไม่ทราบเลยนะคะว่าสองใบนี้คืออะไรเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันก่อน ความผูกพันความผูกพันอ่ะ มันมันยากที่จะตัดใจนะคะเนี่ยคุณมีความทรงจำดีๆร่วมกันเยอะยังไงก็ตัดใจจากกันไม่ขาด แล้วก็จริงใจ คุณและเขามีใจดวงเดียวกันนะคะอาจจะกลายเป็น twin flame อย่างที่ครูไอบอกแล้วก็มีรักที่มั่นคงต่อกันยากที่จะยากที่จะ move on เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณไอตัวคุณก็ไม่ยอมปละยอมไปนะคะเรียกได้ว่ามีความรักที่ร้อนแรงกันทีเดียวนี่นะคะจะเป็น random สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบคลิปนี้กับหัวข้อเขาไม่ยอมปล่อยหรือว่าคุณไม่ยอมไปนะคะอันนี้ก็เป็น random นะจ๊ะโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบ random นะคะอยากให้กำลังใจครูไอก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยไว้พบกันใหม่ random หน้า วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ